เอาละครับทีนี้เรามาดูเรื่องของภาพรวมภูมิทัศน์การลงทุนกันบ้างหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องความขัดแย้งนะครับระหว่างอิสราเอลกับตัวอิหร่านนั่นเองสิ่งนี้กระทบต่อภูมิทัศน์ของการลงทุนอย่างไรสินทรัพย์ใดเราควรจะมองด้วยเลนส์แบบใดติดตามได้ในช่วงของ Invest Now ครับ พูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับแหล่งข่าวคุณหน้าคุณตากันดีนักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX คุณสิทธิชัย ดวงรัตนฉายาโบสสวัสดีครับ
สวัสดีคุณวดค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ก็มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอนะคะ ล่าสุดก็เป็นอิสราเอลอิหร่านนะคะ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นการปะทะกันไปมา แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเจรจากันได้ ส่งผลต่อทิศทางการลงทุนสินทรัพย์ต่างๆ หุ้นน้ำมันทองคำยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆที่มาที่ไปคราวที่แล้วเราก็มีการคุยกันบนประเด็นนี้นะครับยังคุยกับพี่วิทย์และก็คุณเฟิร์นอยู่เลยว่าสองประเทศนี้มันจะรบกันยังไงนะครับเพราะว่าพรมแดนมันไม่ได้มีการติดกันนะแต่สุดท้ายแล้วก็อาจจะเรียกว่าแบบเนาะเป็นวัยรุ่นใจร้อนทั้งคู่ใครเปิดก่อนได้เปรียบนะครับมันก็เป็นที่มาที่ไปนะของความขัดแย้งในคราวนี้นะครับต้นตอปัญหาเนี่ยนะครับพี่วิทย์เขาก็เคยได้อธิบายไปหมดแล้วเนาะนะครับว่าเขาเป็นศึกของอำนาจนะครับความขัดแย้งเชิงศาสนานะครับความไม่ลงรอยกันบน มิตรภาพระหว่างอิสราเอลอเมริกานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอิหร่านด้วยผมว่ามันมีหลายเรื่องราวที่มันมีความเชื่อมโยงนะครับกับสงครามในคราวนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าสงครามมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่อาจจะบอกได้นะว่ามันเป็นสิ่งสวยงามกับโลกใบนี้นะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยมันถูกบ่ม
บ่มเพาะ
บ่มเพาะ
เพาะ
ค่ะ
มาตั้งแต่ในช่วงของปี 2024 แล้วเนาะนะครับช่วงกลางๆปีที่แบบมีเรื่องเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับมีเรื่องการสังหารนะครับผู้นำกลุ่มฮามาสอะไรต่างๆนะครับมันก็เริ่มบ่มเพาะมาตั้งแต่ในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็มาปะทุในช่วงเวลาที่อเมริกากับอิหร่านเขามีการพูดคุยในเชิงของ
อืมอืม
ตัวหัวรบนิวเคลียร์พอดีนะครับคราวนี้ก็ต้องมาเปรียบเทียบกันผมอาจจะต้องบอกนะว่าผมไม่ได้เป็นคนมีความรู้ว่าเฮ้ยถ้าอิสราเอลกับอิหร่านเขารบกันแล้วใครมีเครื่องบินกี่ลำจะรบกันยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องยอมรับความจริงเนาะว่าผมว่า
อืมอืม อ่า
สงครามไม่ได้ทำให้อะไรบนโลกใบนี้ดีขึ้นนะครับเราดูอย่างตัวยูเครนกับรัสเซียเป็นต้นนะครับ
อืมอืม อืม
คราวนี้นะครับมาพูดถึงเรื่อง การลงทุนดีกว่านะครับในหน้าถัดไปนะครับ
อืม
เราก็ต้องยอมรับแหละว่าเหตุการณ์นะครับของ geopolitical event เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อย่างที่ดร.ปิยสมบัติเขาได้พูดเอาไว้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราก็เจอเหตุการณ์ในรูปแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ
อืมอืม
อย่างที่เราทำตารางมาให้ดูนะครับก็จะเป็นตั้งแต่แบบ Gulf War นะครับ
อืม
Iraq War รัสเซียยูเครน
อืมอืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Hamas Attack นะครับเราก็ต้องยอมรับเลยนะว่า ช่วงแรกๆนะครับของตัวตลาดก็จะมี ความผันผวนเป็นพิเศษนะครับเหตุการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยมักจะนำให้ตลาดหุ้นในภาพรวมๆเนี่ยมันลงในประมาณสัก 5-15% นะครับในช่วง 20-50 วันแรกนะครับหรือว่าในช่วงต้นๆของตัวตลาดเองเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ได้มีความพร้อมในแง่ของการเตรียมตัวว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นแล้วจะเกิดขึ้นไปในรูปแบบไหนอาจจะต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งเนาะให้เขายิงกันให้หมดก่อนเนาะว่าเฮ้ยเปิดหน้าไพ่มาว่าเอ้ยเราพร้อมจะรบกับคุณแบบนี้ strategy เป็นแบบนี้แล้วเราควรจะปล่อยวางกับภาพของการรบกันระหว่างอิสราเอลกับตัวอิหร่านในช่วงระยะเวลาถัดไปได้ไหมนะครับการฟื้นตัวของตัวเหตุการณ์เนี่ยนะครับหนึ่งเลยคือผมว่ามันใช้ระยะเวลาในการปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดไปสู่จุดต่ำสุดเนี่ยในระยะเวลาประมาณสัก19วันโดยค่าเฉลี่ย นะก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเนาะนะครับคือผมว่าแล้วก็ตลาดเองเนี่ยจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณสัก42วันนะครับโดยค่าเฉลี่ยจะกลับไปสู่จุดเดิมก่อนที่จะมีการเกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องทนรอหน่อยนะครับสำหรับคนที่ลงทุนแล้วมีความเสี่ยงในรูปแบบนี้ตลาดจะค่อยๆรับรู้นะครับแล้วก็ มองบนภาพของความเสี่ยงเหล่านี้นะครับในอีกประมาณสัก60 วันข้างหน้านะครับซึ่งสถานการณ์มันก็จะกลายเป็นหนึ่งในอีเวนต์เช่นเดียวกันกับตัวรัสเซียยูเครนเป็นต้นนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกนะว่าสงครามคราวนี้จะนำมาซึ่ง สงครามโลกครั้งที่3นะครับมันเร็วเกินไปแล้วผมเองไม่ได้อยู่ในสถานะที่บอกว่าอันนี้มันคือสงครามโลกครั้งที่3นะครับแต่ในทุกๆครั้งเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ของตัวตลาดหุ้นมีการฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับดูอย่างในส่วนของตัวการ ตัวรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับตลาดหุ้นก็ปรับตัวลดลงแรงนะครับใช้ระยะเวลาเพียงแค่30วันนะครับราคาหุ้นก็กลับมาสู่จุดเดิมนะครับแล้วทุกวันนี้ราคาหุ้นก็ไม่ได้ตอบสนองอะไรกับการยิงระหว่างรัสเซียกับตัวยูเครนเลยนะครับโอเคแต่ความต่างระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับกับภาพของตัว ใน Middle East เนี่ยมันก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวราคาน้ำมันนะครับสถานการณ์ภาพของตัวราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้นะครับความเสี่ยงของตัวเงินเฟ้อบนโลกใบนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เดิมเนี่ยเรามีตัว
อ่า
tariff อยู่แล้วนะครับจริงๆผมไม่อยากจะเอาหลายๆเรื่องเข้ามาผสมกันแต่เพียงแค่ว่า tariff เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้น
อ่า
ตัวน้ำมันเนี่ยมันจะเป็น on top ที่จะทำให้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับคราวนี้นะครับก็เราพบแบบนี้นะครับว่า risk premium นะครับของการลงทุนในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับของประเทศที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซาอุดิอาระเบียนะครับตัวกาตาร์หรือแม้แต่ในส่วนของตัว UAE เนี่ยนะครับมันจะมี risk premium ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในแต่ละ ความขัดแย้งนะครับเมื่อความขัดแย้งเป็นในรูปแบบนี้มันใช้ระยะเวลาประมาณสัก2เดือนกว่าจะกลับมาสู่ระดับที่เรียกว่าเป็นปกติซึ่งก็จะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยที่เราได้อธิบายไปในหน้าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยมองในองค์ประกอบรวมๆเลยก็คืออดใจรอนะครับสำหรับคนที่ลงทุนอยู่เหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีใครสามารถจะคาดได้นะว่าใครจะยิงกันวันไหนและจะจบกันวันไหนแต่ดูเหมือนท่าทีในช่วงล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ดูเหมือนอิหร่านเองก็ พยายามจะขอเจรจานะครับกับสหรัฐบนเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว nuclear talk นะว่าจะออกไปในรูปแบบรูปร่างหน้าตาแบบไหนแต่จะให้อิหร่านคุยกับอิสราเอลเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะครับมันต้องคุยกันผ่านตัวกลางอย่างในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งโดยท่าทีล่าสุดของตัวสหรัฐนะครับก็ดูเหมือนจะตอบสนองไปในทิศทางที่เรียกว่า ให้อิหร่านคุยนะครับแต่คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการอพยพคนนะครับที่อยู่ในเตหะรานออกมานะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นท่าทีที่ทำให้คนรู้สึกได้ว่าแล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วจะอพยพมาทำไมนะครับแต่ถ้ามีจรวดแบบทิ้งลงมาวันละ
อืมอืม
4-5 ลูกตุ้มตามเนี่ยนะครับจะไม่อพยพคนออกมาก็ดูเหมือนจะเป็นคนไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นภาพหนึ่งเนาะนะครับที่ผมกำลังพยายามจะบอกว่า risk นะครับที่เกิดขึ้นมันจะวนเวียนอยู่ในการลงทุนกับภาพของเนี้ยนะครับไปอย่างน้อยอีกประมาณสัก 45-60 วันข้างหน้านะครับ
อืม
โอเคดังนั้นเนี่ยนะครับมาดูในหน้าที่5เลยก็ได้นะครับมาในบทสรุปนะครับของการลงทุนนะครับก็อันนี้แน่นอนนะครับว่า1เลยคือราคาทองคำ
อ่า
นะครับราคาทองคำเนี่ยก็ได้ทั้งเงินเฟ้อนะครับได้ทั้งเรื่องการลดทอนของตัว geopolitical risk ด้วยนะครับผมว่าทองคำนี่ก็อยู่ในสถานะที่ดีที่สุดนะครับบนภาพของการลงทุนในช่วงเวลาที่มีสงครามนะครับไม่มีสงครามนะครับตัวทองคำก็อาจจะไม่ได้ outperform แบบนี้แต่ราคาหุ้นก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงก็ยังวนเวียนอยู่แบบแถวๆแบบสัก 3,000 เหรียญต่อออนซ์อยู่เหมือนเดิมนะครับตัวที่2นะครับก็คือเป็นในส่วนของตัว ราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอก ทุกท่านเลยนะครับว่ามันเป็นลักษณะของการเบสว่าสงครามจะคลี่คลายเมื่อไหร่นะครับจะเป็นยังไงถ้าสงครามยังยืดเยื้อยาวนานนะครับโอกาสที่ราคาน้ำมันจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมันก็ยังคงมีความมันยังคงได้อยู่ผมว่าเผลอๆการเล่นนะครับบน หุ้นหรือว่าในส่วนของตัวชั้นสินทรัพย์กับความขัดแย้งระหว่างตะวันกับประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยน้ำมันเนี่ยจะเป็นตัวอาจจะเรียกว่าเป็นตัวแทนที่ตรงที่สุดนะเพราะว่าตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงนะครับระหว่างกับตัวเศรษฐกิจถ้าถามว่าประเทศไหนใน Middle East ที่มี exposure เยอะสุดเลยนะก็คือตัวกาตาร์กับตัวซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
นะครับ อันที่3นะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวกลุ่ม airline แล้วกันเนาะคือถ้าราคาน้ำมันแบบนี้นะครับแล้วสถานการณ์ภาพของตัวMiddle East ยังไม่ดีเนี่ยนะครับ Middle East มันคือจุดศูนย์กลางของการพักใช่ไหมครับ
อ๋อ
มาเอเชียก็ต้องมาพักไป อเมริกาก็ต้องไปพักกันแล้วแต่ว่าจะพักที่ตรงไหนนะครับแต่เขาเป็นglobal hub ดังนั้นเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นราคาน้ำมันแพงอันนี้ไม่ได้ดีกับตัวกลุ่มสายการบินนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันเจอทั้งราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัว traffic ก็อาจจะชะลอตัวลงนะครับอันที่3นะครับก็คือเป็นตัวกลุ่มที่เรียกว่าเป็นETF ที่มีความเชื่อมโยงนะก็คือเป็นในส่วนของพวก Aerospace กับตัว Defense นะครับอันนี้ก็ ในกรณีความขัดแย้งเพิ่มสูงขึ้นในกรณีที่คนบอกว่าไม่อยากจะลงทุนในหุ้นนะครับอยากลงทุนแบบภาพรวมๆว่าเอ้ยกลุ่ม Defense ในภาพรวมๆคือตัวไหนนะครับก็ต้องแนะนำไปในส่วนของตัวที่เรียกว่าเป็น ITA นะครับไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่อาจจะเรียกว่ามี proxy ของคนที่ทำอาวุธเยอะที่สุดนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปให้เราเลือกในส่วนของตัวนี้นะครับอาจจะมีนิวเคลียร์บ้างแต่ผมว่านิวเคลียร์อาจจะไม่ได้ตรงประเด็นเท่าไหร่เพราะว่านิวเคลียร์ของการสู้รบกับนิวเคลียร์เพื่อทำไฟฟ้านะครับมันคนละนิวเคลียร์
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ มันคนละวิธีการนะครับแล้วก็อันถัดมาก็สำหรับคนที่ต้องการจะลงทุนในหุ้นเลยแล้วกันนะว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างที่เราคุยกันไปว่าอิหร่านกับตัวอิสราเอลเนี่ยมันไม่ติดกันนะครับดังนั้นอะไรที่เกี่ยวข้องกับแท้งนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกรถถังอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เนาะพวก
อืมอืม
General Dynamics อะไรพวกนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับคนที่ได้ประโยชน์จริงเนี่ยมันก็คือพวกโดรนพวกขีปนาวุธพวกโทมาฮอคอะไรพวกนี้เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีบริษัทอยู่2อันที่ทำระบบประเภทนี้นะครับก็คือตัวที่เรียกว่าเป็น
อ๋อ
RTX นะครับ RTX เนี่ยซื้อบริษัทที่ชื่อว่าตัว Raytheon นะบริษัทนี้ทำพวกระบบขี่ระบบเขาเรียกว่าระบบนำวิถี
อ๋อ
ของตัวขีปนาวุธนะครับดังนั้นเนี่ยตัว RTX ก็คือเป็นตัวที่ตอบโจทย์สุดนะครับสองเลยก็คือเขาเรียกว่าตัว L3 Harris นะก็คือเป็นระบบนำวิถีทำโดรนเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยพวกนี้จะเป็นคนหนึ่งที่ตอบโจทย์สำหรับ การที่มีสงครามยืดเยื้อยาวนานผมอาจจะเวลาผมแนะนำ หุ้นเหล่านี้ผมมันจะรู้สึกกระดากปากนิดนึงเนาะนะครับไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่แต่เพียงแค่ว่า
อืม
มันทำอะไรไม่ได้เนาะนะครับมันเป็นเรื่องการลงทุนมันเป็นเรื่อง opportunity นะครับแล้วก็ สำหรับตัว Boeing หรือว่าพวก Lockheed Martin นะครับพวกนี้เป็นเครื่องบินรบมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมีสงครามปุ๊บสั่งซื้อเครื่องบินแล้ววันพรุ่งนี้ส่งมอบอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า
นะมันไม่ได้เป็นในรูปแบบนั้นก็เลยคิดว่าตัว RTX กับตัว L3 Harris เนี่ย ดูเป็นอะไรที่ดูตอบโจทย์สุดนะครับและคราวนี้นะครับคำถามเลยก็คือเฮ้ยไม่ชอบสงครามนะครับไม่ชอบน้ำมันไม่ชอบโกนะครับเราก็ต้องมาในส่วนของตัวหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้น defensive หุ้น defensive บนโลกใบนี้
อืม
healthcare ก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าเจอเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว policy retailer ก็ไม่ได้เจอเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว tariff มันก็ต้องไปในส่วนของตัวที่เรียกว่าเป็น cigarette มันดูเหมือนมาในวันนี้มันเป็นอะไรที่มันเทาๆเกือบทั้งหมดเลยในมิติของการแนะนำแต่เพียงแค่ว่ามันดูปลอดภัยสุดแล้วกันเนาะสำหรับการลงทุนในภาพรวมๆอย่าง Philip Morris นะครับก็ถือว่าปลอดภัยสุดในบรรดาทุกๆตัว ปลอดภัยกว่าโคคาโคล่าปลอดภัยกว่าวอลมาร์ทปลอดภัยมากกว่าคอสโก้แน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มานะของคำแนะนำบนภาพของการลงทุนในคราวนี้ผ่านความเสี่ยงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านครับ
โบทถามนิดนึงครับเมื่อวานเนี้ยหุ้นสหรัฐไม่สะเทือนเลย เขียวทั้ง3ดัชนีเลยมันเหมือนกับไม่ได้รับผลอะไรเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ คือจริงๆแล้วคือผมว่ามันมีหลายเรื่องราวนะพี่หนึ่งเลยคือ คนอาจจะมองว่าประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ไม่ใช่ประเด็นใหม่
อืม
นะครับคนจะไปตอบสนองกับอะไรหนึ่งเลยคือ ตัวเขาเรียกอะไรครับการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับสหรัฐนะประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าอิหร่านอยากพูดคุยสองเลยก็คือถ้าพี่มองบน ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งของตัวจีนอย่างตัว Retail Sale นะครับช่วงเวลา
อ่า
618 อะไรเงี้ยนะว่าถือว่าทำได้ดีกว่าที่คาดโตไป 6.4 เทียบกับที่ตลาดคาดการไว้ 4.9 มันเลยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย Impact ของภาพของมาตรการกระตุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนได้ผลนะครับแล้วก็ส่งผลดีกับตัวเศรษฐกิจในภาพรวมๆและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยสมมติถ้าพี่ดูบนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
อืม
ในช่วงเวลานี้ มันอยู่ในองค์ประกอบนั้นจริงๆเนาะยอดขายพวก AI server ในฝั่งของตัวไต้หวันเนี่ยโตได้ค่อนข้างดี
อ๋อ
TSMC ก็เพิ่งประกาศมาในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนะผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้ทุกคนรู้สึกได้ว่านะครับเมื่อตลาดมีการฟื้นหุ้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่ฟื้นเพราะว่า fundamental ของเขาดีที่สุดครับ
ค่ะ ตัดภาพกลับมาหุ้นไทยบ้างดีกว่านะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่านับถอยหลังไทย ESGX ด้วยเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าโฟลว์วันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า
หุ้นไทยครึ่งปีหลังเราจะฟื้นขึ้นได้บ้างไหม มีปัจจัยอะไรที่เราต้องตามกันต่อบ้างคะคุณโบ๊ท
ครับจริงๆอยากให้ดูในหน้าที่6นะครับจริงๆผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่ยังมองหุ้นไทยว่ายังดีอยู่เนาะนะครับแม้ว่าผมเองอาจจะมี ขาหนึ่งของผม recommend หุ้นต่างประเทศนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าตัวตลาดหุ้นไทยก็ไม่ได้น่าเกลียดเนาะแต่เพียงแค่ว่าเราเองอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าคนไทย
อ่า
ไม่เชื่อบนภาพของตัว outlook ของคนไทยด้วยกันเองนะครับหนึ่งเลยคือเราต้องบอกแหละพี่ว่าเรื่อง เอาสองเรื่องใหญ่ที่เป็นตัวกดดันตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคอมเมนต์ยังไงเนาะเรื่อง ไทยกัมพูชานะครับกับตัวเรื่อง
อืม
domestic politics ออกไปก่อนนะครับหนึ่งเลยคือเรารู้สึกได้ว่าครึ่งหลังเนี่ยนะครับตัว
อืมอืม
corporate earning ของเราเนี่ยน่าจะดีขึ้น
อืม
สองเลยคือผมว่า valuation ของเราเนี่ยเริ่มดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะครับมันจะไม่น่าสนใจได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าเราให้ผลตอบแทนต่ำที่สุดของโลกเป็นไตรมาสที่7นะครับติดต่อกันจาก8ไตรมาสล่าสุดที่ผ่านมานะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับตัว
อืม
monetary policy เนาะเดี๋ยวเราจะได้ผู้ว่าท่านใหม่นะครับเดี๋ยวรัฐบาลจะอะไรกับแบงก์ชาติมากขึ้นก็คงจะเป็น sentiment ที่ดีนะครับเรื่อง budget disbursement นะครับในช่วงของเดือน 9 เป็นต้นไป น่าจะทำให้เราเห็นภาพเนาะว่า ตัว domestic consumption มันน่าจะค่อยๆดีขึ้นแต่สถานการณ์ณปัจจุบันก็ต้องตอบเนาะว่า domestic consumption ยังไม่เห็นจุดต่ำสุดนะครับตัว tourism คาดหวังว่าจะ recovery นะครับแต่ในช่วงเวลานี้มันเป็นหน้าฝนนะครับมันก็คงจะไม่ได้มันคงไม่ได้ recovery แรงน่าจะไปคาดหวังในช่วงของเดือน 9 ถึงเดือน 10 เลยนะครับแล้วก็คาดหวังว่าหลังจากที่ พายุ การเมืองทั้งภายในและต่างประเทศเนี่ยมันดูซอฟลงนะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้ตลาดมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยยังไม่ใช่ bull market นะครับตลาดหุ้นไทยยังเป็น bear market แต่เริ่มดูเหมือนเป็น bear ที่เริ่มผอมลงเริ่มเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นครับ
โบ๊ทขอสั้นๆก่อนจะไปตรงนี้นิดหนึ่ง PE เราก็ดูแล้วค่อนข้างต่ำนะทำไมไม่มีคนลงทุนฮะ
ก็พี่ถามคำถามนี้นะครับก็ต้องตอบนะพี่ว่าผมว่ามันอาจจะเวลาคนเขามองเข้ามาเนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่ได้มองแค่ในมิติของ PE อย่างเดียวนะพี่เนาะเขาอาจจะมองในเชิงของตัว
อืม
politics เฮ้ยตีกันจบยังนะครับคุยกันรู้เรื่องแล้วหรือยังนะครับอันนี้มันก็คงจะเป็นแบบเฮ้ยจะยุบสภาไหมนะครับอะไรอย่างเงี้ยพี่มันเป็นคำ
อ่า อ๋อ ปัจจัยแวดล้อม
มันเป็นอะไรที่มันหาคำตอบไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับจีนอะไรเงี้ยจะเอายังไงแต่ผมเชื่อว่าภาพของตัว
อ่า
tourism จะค่อยๆดีขึ้นนะครับและที่สำคัญเลยก็คือคนไทยอาจจะ
อืมอืม
ไปลงทุนในต่างประเทศเยอะจนทำให้ ไม่มีแรงที่ทำให้คนข้างในผลักหุ้นไทยนะครับต่างประเทศเขามองมาเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าไทยน่าสนใจนะอัตราการเติบโตของตัวเศรษฐกิจแบบ
อืมอืม
2% อย่างเงี้ยนะครับเทียบกับเวียดนามเทียบกับมาเล
อืม
5% 6% นะครับมองแค่นี้ก็ดูเหมือนจะตัดสินใจได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ
โอเค
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณโบ๊ทคะ
โบ๊ทขอบคุณมากสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณสิริชัยดวงรัตนฉายานะคะจาก InnovestX นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปดูในภาพของอดีตที่ผ่านมานะคะหุ้นลงเร็วนะคะแต่ก็ฟื้นเร็วเหมือนกันนะคะสำหรับเหตุการณ์ความไม่สงบที่เคยเกิดขึ้นลง
อืม
19 วันขยับขึ้นมาภายใน 42 วันนะคะดังนั้นควรอดใจรอนะคะความเสี่ยงยังมีต่อค่ะ 45-60 วันข้างหน้านะคะถ้าจะลงทุนตอนนี้ดูเหมือนราคาทองคำยังไปได้ต่อน้ำมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสงครามว่าจะลุกลามบานปลายแค่ไหนนะคะสายการบินอาจจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็หุ้นที่อาจจะได้อานิสงส์นะคะก็คือกลุ่ม Defense หรือว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงครามรวมถึง Defensive ก็ไปดูในกลุ่มของพวก cigarette เป็นต้นหุ้นไทยดูเหมือนว่า outlook ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าครึ่งหลังของปีจะดีขึ้นทั้งกำไรบริษัทจดทะเบียนรวมถึง valuation นะคะที่อาจจะพอดึงดูดใจได้บ้างแล้วก็หวังว่าพายุการเมืองทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนั้นจะสงบลงนั่นเองค่ะ
นะครับไหนๆคุยถึง InnovestX นะครับฝากนิดนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับคัดกองทุนเด่นจากตลาดน่าสนใจทั่วโลกเลยนะครับมีครบเลยทั้งกองทุนหุ้นสหรัฐหุ้นจีนหุ้นเวียดนามตราสารหนี้โลกไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ Front End Fee นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ประมาณสัก 2 สัปดาห์นี่แหละครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ